สวัสดีค่ะคุณแม่หมอหน่อยจากเพจดร.หน่อย The Family นะคะ ยินดีต้อนรับคุณแม่เข้าสู่สัปดาห์ที่ 31 ของการตั้งครรภ์ค่ะ เดินทางมาถึงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนที่ 7 แล้วนะคะ คุณแม่ยินดีด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกน้อยของเราเป็นยังไงบ้างแล้ว ในสัปดาห์ที่ 31 นี้นะคะ ลูกน้อยของเรามีขนาดประมาณ 16.5 นิ้วนะ หรือขนาดเท่ามะพร้าวลูกเล็ก ๆ ค่ะ พัฒนาการทางด้านร่างกายต่างๆ ของลูกก็พัฒนาไปไกลมากเลยค่ะสำหรับปอดของลูกนะคะ ตอนนี้เขาได้มีการสร้างสาร surfactant อย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งสารตัวนี้จะช่วยในการยืดขยายเวลาที่ปอดของลูกมีการหายใจนะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์มากๆในช่วงหลังคลอดค่ะ แต่สารตัวนี้จะยังสร้างไม่สมบูรณ์นะคะ จะไปสมบูรณ์ในสัปดาห์ที่ 37 ของการตั้งครรภ์ ซึ่งถ้าน้องคนไหนคลอดออกมาก่อน 37 สัปดาห์ คุณหมออาจจะต้องให้ยาช่วยในการสร้างสารตัวนี้ค่ะ ในส่วนของสมองของลูกน้อยนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป เขาจะเพิ่มรอยหยักในสมองมากกว่าปริมาตรของสมองนะคะ ซึ่งส่วนสำคัญเลยเขาจะมีการพัฒนาการเชื่อมโยงระหว่างเซลล์ของสมองนะ หรือเราเรียกว่าการสร้าง connection นั่นเองค่ะ โดยเขาจะใช้การฝึกระบบประสาทต่างๆนะคะ มาช่วยในการเชื่อมโยงของสมอง ไม่ว่าจะเป็นการได้ยิน การมองเห็น การสัมผัส การรับรสต่างๆนะคะ ดังนั้นคุณพ่อคุณแม่สามารถช่วยเพิ่มพัฒนาการทางสมองของลูกน้อยตั้งแต่ในท้อง ได้โดยการใช้ไฟฉายนะคะ คอยกระตุ้นการมองเห็นของลูกน้อยในท้อง หรือการพูดคุยนะคะ เพื่อกระตุ้นการได้ยิน นอกจากนี้การเปิดเพลงให้ลูกน้อยฟังก็มีส่วนช่วยในการกระตุ้นพัฒนาการทางสมองของลูกน้อยได้เช่นกันนะคะ อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจของลูกน้อยในสัปดาห์นี้ก็คือเรื่องของการนอนค่ะ เขาจะมีการนอนเป็น pattern มากขึ้นนะคะ โดยจะหลับมากขึ้นหรือว่าเข้า REM sleep มากขึ้นค่ะ โดยส่วนใหญ่คุณแม่จะสังเกตว่าลูกมักจะนอนหลับได้ดีนะคะ เวลาที่คุณแม่เดินไปเดินมานะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเดินไปเดินมาเนี่ยก็จะเหมือนกับการไกวเปให้ลูกน้อยในท้องนะคะทำให้เขาหลับได้ง่ายขึ้น แล้วพอคุณแม่นอนนี่แหละค่ะก็จะอยู่นิ่งๆใช่ไหมคะ ลูกน้อยก็จะตื่นขึ้นมาดิ้น หรือว่าขยับในช่วงกลางคืน ซึ่งอาจจะทำให้คุณแม่นอนหลับได้ยากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับตัวคุณแม่เองในสัปดาห์ที่ 31 นี้นะคะ แน่นอนค่ะอย่างที่บอกไป พอลูกน้อยตื่นในช่วงกลางคืน แล้วก็ดิ้นในช่วงกลางคืนนะคะ อาจจะทำให้คุณแม่นอนหลับได้ยากขึ้นค่ะ การนอนหลับที่ยากขึ้นในไตรมาสที่ 3 นะคะ เกิดจากหลายสาเหตุเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่ลูกดิ้นในช่วงกลางคืนค่ะ หรือว่าพอท้องโตขึ้นก็ทำให้การนอนลำบาก แล้วก็อึดอัดมากขึ้นทำให้หลับได้ไม่สนิทนะ ดังนั้นเทคนิคในการนอนในช่วงไตรมาสที่ 3 นะคะ แนะนำว่าให้คุณแม่คลายเครียดหรือว่าทำให้รีแลกซ์ในช่วงก่อนนอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง การอ่านหนังสือนะคะ หรือว่าการอาบน้ำอุ่นๆ หรือว่าการไปเดินในช่วงเย็นนะคะ ก็สามารถช่วยให้คุณแม่หลับได้ดีในช่วงกลางคืนค่ะ ที่สำคัญหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนนะคะ ในช่วง 4 ชั่วโมงก่อนนอนค่ะ ก็จะช่วยทำให้คุณแม่หลับได้ง่ายขึ้นค่ะ อาการอื่นๆที่คุณแม่อาจจะพบได้ในช่วงนี้นะคะ บางท่านอาจจะพบว่ามีน้ำนมไหลได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดมีการสร้างน้ำนมได้ดีนะ โดยคุณแม่ไม่ต้องตกใจค่ะ น้ำนมส่วนนี้นะคะ เราจะเรียกว่าหัวน้ำนมหรือว่าคอลอสตรุมค่ะ ซึ่งจะสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไหลออกนิดนึงก็ไม่เป็นไรคุณแม่สามารถซับแล้วก็ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันไหลเยอะมาก คุณแม่อาจจะลองมองหาตัวช่วยนะคะ เป็นพวกแผ่นซับน้ำนมก็จะสามารถช่วยแก้ปัญหานี้ได้เช่นกันค่ะ สัปดาห์ที่ 31 ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ คุณแม่เรากำลังจะเดินทางเข้าสู่สัปดาห์ที่ 32 หรือว่าเดือนที่ 8 ของการตั้งครรภ์แล้วค่ะ ในเดือนที่ 8 จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เดี๋ยวมาติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์ที่ 32 นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบเนื้อหา Week by Week Pregnancy ของหมอหน่อยนะคะ สามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้เลยที่ www.drnoithefamily.com หรือ www.loveproteinth.com แล้วก็สามารถสะสม Week by Week Pregnancy Card ใน Love Protein ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็สามารถติดตาม Love Protein ได้ในทุกช่องทางค่ะ หวังว่าคุณแม่จะได้รับประโยชน์จากวิดีโอของหมอหน่อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ แล้วมาติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์ที่ 32 ค่ะ วันนี้หมอหน่อยไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะคุณแม่